วันนี้วันเกิดฉันเหรอ พี่จีฮุนเอยพี่ยูซองเอยแล้วก็เธออีก
ก็นายฮอตซะขนาดนี้ฉันเลยต้องรอคิวเข้ามาเนี่ย นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะไม่เป็นไรไม่มีใครอยู่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต๊อกบกกีจะแตกอะ
ตักบกกีเหรอ
ซุนแดเอาแค่ตับนะ
อะไรเดี๋ยวแค่ตับจริงดิ
ไม่มีทางหรอกค่ะต้องรีบกินก่อนจะอืดนะคะ นี่
ว่าแต่ มาเพราะเอาไอ้นี่มาให้เหรอ
เปล่าหรอกก็แค่เป็นห่วงนายด้วยว่านายจะกังวลเรื่องข่าว แล้วก็คิดถึงด้วย อะไร
คิดถึงฉันเหรอ
ไม่ได้เหรอ
ได้ คิดถึงได้เลยเต็มที่เอ้ามองเลย
อืม อืม เล่นใครกระพริบตาก่อนแพ้ดีไหม
หืม อ๋อ จะแข่งจ้องตากันเหรอ
อยากชนะเลยแฮะ
งั้นฉันก็แพ้ไม่ได้เหมือนกัน โอ้
โอ้ นายกระพริบตาแล้วนะ
ใช่โอ้ยแพ้ซะแล้วเราทำไงดีต้องโดนลงโทษแล้วฮะลงโทษเป็นอะไร
อะไรเนี่ยนี่ลงโทษเหรอ
หืมไม่ชอบเหรอ
เปล่า ฉันจองยอนเข้ามาแล้ว
จองยอนไปแล้ว
เอ้ยนี่ไม่ได้ทีมงานอยู่ข้างนอก
มองฉันสิเข้าไปกันหมดแล้ว
โอ๊ย ไม่เอานะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ